ผ่านพ้นไปแล้วกับงานมหกรรมมือถือที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย Thailand Mobile Expo สองพันสิบสาม High End จัดโดยบริษัท M-Vision จำกัด ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยได้รับความร่วมมือจากกลุ่มพันธมิตรโทรศัพท์มือถือกว่า สี่สิบ แบรนด์ชั้นนำ และ สาม โอเปอเรเตอร์ ทั้ง เอ ไอ เอส ดี แท็ก TrueMove H เข้าร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย ทั้งลดแลกแจกแถม เรียกได้ว่างัดกลยุทธ์กระตุ้นยอดขาย ทำเอาบรรยากาศภายในงานคึกคักกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะสินค้า ไอ ที ที่รองรับการเปิดใช้ สามจี คลื่น สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ อย่างเต็มรูปแบบ สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตรุ่นใหม่ นอกจากโซนมือถือให้เลือกช็อปกันแล้ว ภายในงานยังมีสัมมนา เปิดโลก ไอ ที พลิกสู่ชีวิตที่ดีกว่า โดยรายการ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครอบครัวข่าว สาม ร่วมกับคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคม หรือกทค โดยกสทช ซึ่งได้รับเกียรติจากพันเอกดรเศรษฐพงศ์มลิสุวรรณ รองประธานกสทช และประธานกทค มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน Thailand Mobile Expo สองพันสิบสาม High End ไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากพันเอกรองศาสตราจารย์ดรเศรษฐพงศ์มลิสุวรรณ หรือพี่มาร์ช สามจี ของพวกเรา
ในส่วนของกสทช โดยกทคเองนะครับ เรามีการดำเนินการในหลายส่วน เราพยายามอธิบายให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบครับว่าเรามีอำนาจบทบาทหน้าที่อะไร แล้วเราก็มีการจัดสัมมนาให้ความรู้ประชาชนว่าโทรคมนาคม สามจี มีประโยชน์อย่างไร มีผู้บรรยายที่มีคุณภาพ มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับทั่วไป ในส่วนที่น่าสนใจอย่างที่ผมเรียนได้ทราบงานสัมมนาก็จะมีการจัดเป็น session นะครับ หรือเป็นช่วงเวลาจากช่วงเวลาแต่ช่วงเวลาก็จะมี topic ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ประโยชน์ สามจี อย่างมีประสิทธิภาพก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากครับ
โดยพันเอกดรเศรษฐพงศ์มลิสุวรรณร่วมสัมมนาในหัวข้อรู้ก่อนได้เปรียบโอกาสทางธุรกิจและการงานกับการมาถึงของ สามจี สี่จี และหัวข้อหยุดคำถามคาใจทุกประเด็นสงสัย สามจี สี่จี สำหรับงานสัมมนาเปิดโลกไอทีพลิกสู่ชีวิตที่ดีกว่าในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ใช้งานทั้งประชาชนทั่วไป ภาคการศึกษา ภาคธุรกิจตระหนักถึงการใช้เทคโนโลยีอย่างชาญฉลาดใช้ทรัพยากร ไอที อย่างคุ้มค่าและเต็มประสิทธิภาพไปกับ แปด หัวข้อสำคัญ เพื่อการใช้ ไอ ที ให้ชีวิตเราดียิ่งขึ้น อาทิ เทคนิคการใช้ ไอ ที เพื่อเพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย เพิ่มประสิทธิภาพในการทำการค้า ทำธุรกิจ โดยคุณพาทีสารสิน ซี อี โอ จากนกแอร์ และคุณภาวุฒิพงศ์วิทยาพานุ กรรมการผู้จัดการและผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ตลาด ดอทคอม เก่งการเรียนเซียนการงานด้วยเทคโนโลยี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยดรรัฐศาสตร์กรสูตร หรือคุณเปปเปอร์ ยู เอช ที ผ่านการฆ่าเชื้อบรรจุเอาไว้อยู่ในกล่อง อาจารย์ธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัย นักพูดนักจัดรายการนักการตลาดชื่อดัง และ commentator จาก เอส เอ็ม อี ตีแตก และผม อ้าว ผมไปด้วย หนุ่ยพงสุขหิรัญพฤกษ์ดำเนินรายการโดย จอห์นวินยูนะฮาลเรียกได้ว่าเป็นการสัมมนาแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ และการฝึกปฏิบัติที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในยุคที่ไอทีจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้น พร้อมรับฟังทิศทางโทรคมนาคมไทยในอนาคต นอกจากนี้ในส่วนของนิทรรศการสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช ได้จัดนิทรรศการเพื่อส่งเสริมให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชน ถึงบทบาทและหน้าที่ของกสทช พร้อมนิทรรศการจัดแสดงข้อมูล สามจี เพื่อการศึกษา นิทรรศการ ยูโซเน็ต บริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม Universal Service Obligation โดยกสทช ได้ดำเนินการเพื่อให้ประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงบริการโทรคมนาคมพื้นฐาน ในอัตราค่าบริการที่เหมาะสมและเท่าเทียมกัน เพื่อลดช่องว่าง รวมไปถึงความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารของประชาชนที่เรียกว่า Digital Divide รองรับการเพิ่มศักยภาพและขีดความสามารถทางด้านการแข่งขันของประเทศ รวมถึงมุ่งเน้นสร้างโอกาสให้แก่ประชาชนโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อย คนพิการเด็ก คนชรา และผู้ด้อยโอกาสในสังคม ให้มีทักษะความรู้ในการใช้อินเทอร์เน็ต ตลอดจนมีการวิจัยพัฒนา และสร้างสรรค์เนื้อหาข้อมูลรองรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตของประชาชน ส่วนนิทรรศการสุดท้ายที่ได้รับความสนใจอย่างมาก ทรี จี Roadmap สู่ สี่ จี แอล ที อี เพื่อกระตุ้นให้เกิดการตื่นตัว และส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในเทคโนโลยี ตลอดจนเป็นการประชาสัมพันธ์บทบาทหน้าที่ของกสทช อีกด้วย